หนึ่งสองสาม action
ที่สระว่ายน้ำอบตศรีสุข เปิดบริการทุกวัน น้ำใสสะอาดเย็นสดชื่น เปิดบริการ ถึงเที่ยง
แปดโมงถึงเที่ยง
แปดโมงถึงเที่ยง
และบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็น
และบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็น
ค่าบริการเริ่มต้น ยี่สิบบาท
ค่าบริการเริ่มต้นยี่สิบบาท
มาว่ายน้ำกันเยอะๆนะครับ
มาว่ายน้ำกันเยอะๆนะครับ
ที่สระน้ำอบต.ศรีสุข
ที่สระน้ำอบตศรีสุข
เฮ้
เย้
ว่ายไปเลยทีนี้